นี่ค่ะ มะเขือม่วง กำลังติดลูกนะคะเนี่ย ได้กินหลายรอบแล้ว ติดทุกกิ่งเลย ติดทุกกิ่งเลยนะคะ แต่มาดูปัญหา นี่จ้า ยุกยิกยุกยิกยุกยิก อีหยังมันยุกยิกยุกยิก เอา มดแดงไฟ เนี่ยเขาเอิ่นว่ามดแดงไฟ บ้านไทยข่อยเอิ่นจังซี่ นี่นี่ค่ะนี่ มันมาแล้ว มันมากวนแล้วค่ะ นี่คือปัญหาถ้าปลูกมะเขือไม่ได้กิน เพราะเจ้านี่เลยค่ะ มันมากัดยอด มันมากัด มาดูด น้ำหวานในนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จัดการมันดูสิคะว่ามันจะตายไหม นี่ค่ะ สะเดาเด้อเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ยังไม่ได้ผสมใหม่นี่ค่ะ ฉีดกันเห็นเห็นไปเลย ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้ามันมากัดกิน มะเขือเราก็จะไม่โต ที่พื้นก็ฉีด ยุงมันนะ ตกไปไหนอ๋อนี่ จะค่อยๆหมดแรง แล้วก็หล่นลง ที่พื้น การใช้สมุนไพรกับพืชผักนะคะ ไม่ได้ใช้ครั้งเดียวแล้วมันจะหายนะคะ บางทีมันก็กลับมาอีก อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มันก็หล่นลงไปแล้วมันก็ ตาย เราก็ต้องคอยมาดูเนี่ยค่ะ หลังฝนตกบางทีมันมดมาเพลี้ยมานะคะ ต้องดูแลสวนเราอย่างดีเลยค่ะ ไหนๆก็ได้บอกแล้ว น้ำสะเดา นี่ค่ะ ต้มมาแล้ว1 ขวด เดี๋ยวจะผสมให้เพื่อนดูนะคะ อันนี้น้ำซาวข้าว น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ ต้มมาแล้ว1 ขวด เทลงไป ที่จริงวันนี้จะฆ่ามดให้ดู แต่พอดีต้มสะเดาไว้แล้วก็เลยถือโอกาสผสมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆก็ไปดูย้อนดูที่คลิปเก่าได้นะคะ ที่เคยผสมไว้ น้ำส้มสายชูนะคะ เราใช้ 200 ml นะ เท่ากัน กับน้ำซาวข้าว ก็ใส่ลงไป ก็จะคน ส่วนน้ำยาล้างจานเราจะใช้ตอนไหน เราจะใช้ตอนผสม ในการฉีดนะคะ อันนี้ เราผสมเก็บไว้ใช้ การผสมฉีดก็สัดส่วน ก็ดูพืชของเรานะคะ ถ้าพืชเราต้นโตแล้วก็เข้มข้นได้ ถ้าต้นยังเล็กอยู่ก็ผสมอ่อนลงมานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว แมลงไม่ตายแต่กลายเป็นพืชเราจะตายเนาะ เนี่ยค่ะ สูตรผสมง่ายๆค่ะ เพื่อนๆนำไปทำได้เลย ตายแหงตายแท้ๆตายอีหลีตายคักๆค่ะ น้ำสะเดาฆ่ามด ไปแล้วเด้อ